แจกสูตรเมนูเด็ดอร่อยกันทั้งครอบครัวกับหมี่กระเฉดคอหมูทอด
กลับเข้าสู่วาไรตี้สี่ภาคอีกช่วงนะคะ และตอนนี้ปอก็นั่งอยู่ในรถฟักทอง โอ้โหรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นซินเดอเรลล่าแล้วนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ค่ะ เป็นเทศกาลสงกรานต์ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนต้องมาที่นี่สวนสยามหรือสยาม Amazing Park ปัจจุบันนี้รอต้อนรับทุกคนอยู่หลังจากที่เขามีการปรับปรุงใหม่ทำเครื่องเล่นใหม่ทาสีใหม่ลงทุนเยอะมากเลยค่ะ โดยที่มีเป้าหมายว่าจะให้เป็นที่แห่งความสุขของทุกคนในครอบครัวอย่างแท้จริง ตอนนี้พิเศษมากๆ มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยบัตรราคา 900 บาท แต่ตอนนี้เขาพิเศษมากๆ 400 บาทเที่ยวได้ทั้งวันเล่นเครื่องเล่นได้ทุกชิ้นเลยค่ะ ไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะที่ www.siamamazingpark.com ค่ะ และอย่าลืมนะคะ สงกรานต์นี้พาครอบครัวมาเที่ยวที่นี่กันเลยค่ะ รับรองว่าสนุกสนานมีความสุขประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอนค่ะ โอ้โห อยู่ในรถฟักทอง ก็นึกถึงอาหารการกินขึ้นมาทีเดียวนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาอิ่มอร่อยได้ประโยชน์แล้ว ไปดูกันว่าเมนูเด็ดที่เรานำมาฝากวันนี้คืออะไรในช่วงเมนูสี่ภาคค่ะ
เมนูสี่ภาคของเราในวันนี้ จะชวนคุณผู้ชมมาทำเมนูรสแซ่บทำง่ายได้ประโยชน์กับเมนูหมี่กระเฉดคอหมูทอด จากร้าน meestory ประเสริฐมนูกิจ 42 ค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้ คอหมู มันกุ้ง ผักกระเฉด พริกจินดา กระเทียม หมี่ขาว โซดา น้ำเปล่า น้ำเชื่อม น้ำมันพืช ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง ซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทอง แป้งทอดกรอบตราฉลากทอง เริ่มต้นด้วยการนำคอหมูมาหมักกับซีอิ๊วขาว แป้งทอดกรอบ โซดา คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำไปทอดในน้ำมันพืช โดยระหว่างทอดต้องระวังไม่ให้หมูจับตัวกันเป็นก้อน ทอดจนเหลืองกรอบ พักไว้สะเด็ดน้ำมัน นำกระเทียม พริกจินดามาโขลกให้พอหยาบ จากนั้นนำไปผัดกับน้ำมันพืชจนส่งกลิ่นหอม ตามด้วยมันกุ้ง ผัดจนมันกุ้งเริ่มสุก เติมน้ำเปล่าเพียงเล็กน้อย ผัดต่ออีกครั้ง ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำเชื่อม ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันอีกครั้ง จึงใส่เส้นหมี่ กระเฉด ผัดให้ทุกอย่างสุกและหอมกลิ่นกระทะ ตกแต่งด้วยคอหมูทอด ก็จะได้เมนูหมี่ผัดกระเฉดคอหมูทอด ที่อร่อยกลมกล่อม อีกทั้งผักกระเฉดยังช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง และช่วยป้องกันโรคโลหิตจางด้วยค่ะ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทอง
และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆหลากหลายในเมืองไทยที่วาไรตี้สี่ภาคนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมว่าสงกรานต์นี้พาครอบครัวมาเที่ยวที่สยาม Amazing Park กันค่ะ เพราะที่นี่มีความสุขของทุกคนในครอบครัวรออยู่ค่ะ ซึ่งทางรายการขอขอบคุณสยาม Amazing Park มาก ๆ ที่ให้เรามาเยี่ยมชมในวันนี้นะคะ และนี่เลยชุดสวยๆของพิธีกร ซึ่งผ้าไหมแพรวา ถือได้ว่าเป็นผ้าไหมที่ขึ้นชื่อมากๆของทางภาคอีสานนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทอลายนั้นจะต้องใช้ความประณีตอดทนมากๆของผู้ทอ ลวดลายเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เมื่อตัดชุดออกมาแล้วก็จะสวยแบบนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมโทรไปติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ ขอขอบคุณร้านแม่เนื่องผ้าไหมแพรวา โดยคุณตุ๊กตายานิสามั่นสุวรรณค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel สถานีรักโลกนะคะ วันนี้ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ อาทิตย์หน้า 11นาฬิกา5นาทีทางททบ 5 แห่งนี้ เราจะกลับมารวมพลังรักความเป็นไทย อนุรักษ์มรดกอันล้ำค่าไว้ให้ลูกหลานสืบไปในวาไรตี้สี่ภาค สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ